ลูกรักครับ สวยสดใส สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งเลยนะพี่ ทักทายกันยามเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้มาให้ดูมีด มีดที่หายากที่สุดละ ดูลิ้นนี่ ลิ้นทองคำ ลิ้นทองคำแล้ว โอ้โห กระดูกนะครับเนี่ย กระดูก เฮ้ย กระดูก ใครมีสองตัวนี้นะพี่สุดยอดไปเลยนะ <laughs> สองชิ้นนี้หลายๆแสนนะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งหน่อยนะพี่นะ <coughs> เดี๋ยววันนี้มาดู อ่า มีดกระดูกหลวงพ่อพินะนะครับ มีดนี้มีดนี้ นี่มีดนี้ นี่ลิ้นทองคำนะครับเนี่ย แล้วก็จานด้วย จานมือด้วยนะครับ อ่า จานลิ้นนะ จานลิ้นด้วยนะเนี่ย เป็นชะมดนะ ชะมดกระดูก แล้วก็ น่าจะเป็นส่วนของ น่าจะเป็นท่อนแขนนะ ชิ้นนี้น่าจะเป็นท่อนแขนนะ หายากมากนะ ชิ้นเนี้ยถ้าใคร ใครแบบว่าอยู่เล่นลึกๆหน่อย จะรู้ว่าชิ้นเนี้ยหายาก มีนะครับกระดูกเนี่ย ใครบอกไม่คุณหลวงพ่อไม่ทำกระดูก ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ แต่ว่ามันอยู่ตั้งแต่สามสิบสี่สิบปีที่แล้วนะชิ้นเนี้ย ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วนะครับ ชิ้นนี้ตั้งแต่รุ่นพ่อนะ อันนี้มาตกก็ถึงรุ่นรุ่นลูกแล้ว รุ่นพ่อ รุ่นรุ่นปู่ รุ่นพ่อ แล้วก็มารุ่นผมแล้วนะ อันนี้ ตอนที่สามสิบสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ของชิ้นเนี้ย ผมยังเป็นเซลล์เลยนะ ผมยังไม่เกิดนะ ชิ้นเนี้ย นะ ชิ้นนี้ผมยังไม่ได้เกิดนะ อันนี้คือกระดูกนะครับ กระดูกคนนะ น่าจะเป็นข้อต่อแขนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นข้อต่อแขนช่วงนี้นะ กระดูกข้อต่อแขนช่วงนี้ ดูง่ายนะกระดูก กระดูกจะเบานะ อันนี้ก็จะเป็นชะมดนะ ลงอักขระยันนะอกแตกนะฮะ นะ นี่อักขระยันนะอกแตกนะครับ คือใครเห็นก็ แบบว่าใครเห็นก็ หัวใจแตก เขาเรียกว่าอะไร เห็นก็ทนไม่ไหว อ่า ความหมายของหน้าอกแตกนะครับ อันนี้หัวใจสตรีนะครับ แล้วก็อุด อุดรูปหัวใจด้วยนะ เห็นไหมว่ายุค ยุคต้นเนี่ย เขาอุดรูปหัวใจกันนะครับ ใต้ท้องนี้ก็อุดรูปหัวใจนะ เห็นไหม เห็นไหมว่ายุค ยุคต้นเขาจะอุดหัวใจนะครับ อ่า ถือว่าแล้วก็จะ จะมีลือลาแล้วก็หัวใจนะ นี่ เห็นไหม อ่า ตรงคอ อันนี้คือทำ ในยุคต้นยุคเดียวกันนะครับ ทำกระดูกกับทำชะมดนางควรเหมือนกันนะ อ่า เป็นยุคเดียวกันนะครับ ซึ่งการันตีได้เลยว่าชิ้นเนี้ย เป็นของยุคต้นนะครับ ให้มองเป็นของยุคต้นก่อน ชิ้นนี้สวยมาก ด้านในเป็นมีดนะ โอ้ มันแยกไง โอเค นี่กระดูกนะครับ หายากนะพี่ แค่ได้เห็นก็ถือว่า โอ้โห มีให้เห็นนี่ ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ผมเอาออกมาไลฟ์ให้ดูนี่ก็ ถือว่า หาแทบจะหาไม่มีใครเอาออกมาให้ดูนะ เพราะ เขาไม่ค่อยมีกันนะพี่ มีที่เจอตอนนี้ก็มีแค่สามชิ้นนะ อยู่กับผมสองชิ้น อยู่กับลูกพี่ผมนะสองชิ้น แล้วก็ อ่าอยู่กับอ่าอีกทางหนึ่งชิ้นหนึ่ง แต่ก็แล้วแต่เขานะ แต่อยู่กับผมมาสองชิ้น สวยมาก การแกะ การแกะกระดูกแกะยากมากนะครับ กระดูกกับมันนะครับ เวลาแกะ แต่อันนี้เขาก็แกะ แกะได้สวยได้คมนะ ช่างสมัยก่อนนี่เก่งนะครับ แกะแปลว่าสุดยอดอ่ะ อ่า นะ สุดยอดมากนะ ชิ้นนี้มีแค่สองชิ้นนะ ตอนแรกอยู่กับผมมันมีแค่สองชิ้นนะ แล้วก็เห็นอยู่กับคนอื่นมีชิ้นหนึ่ง แต่ผมเอาออกมาเผยแพร่นะครับ แล้วก็ ใครทุนหนานะ แสนกว่าบาทเนี่ย สองแสนนะประมาณเนี้ย ก็น่าเก็บไว้ได้ใช้นะครับ เป็นกระดูก เป็นชิ้นที่แบบ เป็นจำนวนการสร้างที่น้อยนะ ยันนี่จะเป็นยันดวงตาอาถรรพ์นะครับ เห็นไหม ยันสะกดดวงตาอาถรรพ์นะ ของหลวงพ่อพีนานะ อ่า เดี๋ยวนี้ผมเวลาจะซื้อของยุคต้นนะ ผมจะยึดยึดยันพวกนี้เป็นหลักเลย เวลาเราซื้อเราอะไร คือมัน มันแบบ พอเราเห็นของแท้ทุกวันนะครับ มันจะไม่พลาดนะ มันจะพลาดน้อย ถึงมันพลาดมันก็พลาดน้อยนะครับ มีของแท้ๆนะครับ พลาดมันก็จะพลาดน้อยนะครับ สวยมากเลย นางควรนี่ก็สวย ตัวใหญ่นะเนี่ย นางควรในตัวเท่าแขนผมเลยเนี่ย ตัวเท่าแขน สลักกลางคือยันหน้าอกแตกนะครับ คือ ของของหลวงพ่อจะเป็นมหาเสน่ห์หมดเลยนะครับ จะไม่มีแบบว่าคงกระพันเลยนะ <laughs> คือที่เขาจานผมไปแปลความหมายมาก็จะมีแต่ พวกหัวใจพระศิวลี หัวใจ หัวใจเศรษฐีอะไรเงี้ย แล้วก็มีพวก หัวใจสตรี หัวใจยันหน้าอกแตก แล้วก็ ยันลือลาของฤาษีนะ ก็จะแนวๆนี้นะ แต่ความสวยนี่ สุดยอด ถือว่าที่สุด ที่สุดของปลัดขิกนะ ผมยกให้ นางควรนะครับ เนี่ยเห็นไหมหน้าชะมดนี่หล่อเลย